สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลจะพาไปดู ร้านป้าคำใสคนแน่นร้านเลยนะคะ <coughs> มาหนึ่งรถตู้นะคะ มาจากพนานิคมนะคะ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ อย่างน้อย3 นาทีขึ้นไปนะคะ FC ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากดูอย่างน้อย3 นาทีนะคะ มาดูชาวบ้านนะคะ ลุมผ้าแม่คำใสเต็มบ้านแล้วนะคะหนึ่งคันรถตู้เลยนะคะ ชาวบ้านมาลำเมื่อกี้นะคะ
ยังมันงามวะ
โอ้โห
ต้องละเย็นนะนะ
โอ้โห ลุมบ้านแม่คำใสขายดิบขายดีนะคะ FC นะคะ มาจากพนานิคมนะคะ ชุดนางรำก็สวยด้วยนะคะ ผ้าทอมือนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ผ้าทอมือพื้นบ้านเลยนะคะ สวยจังผ้าถุงนะคะ
เต็มร้านป้าคำใสเลย
โอ้ขนาดนุ่งผ้าทอมือมาอุดหนุนบ้านแม่คำใสอีกนะคะ
อุดหนุนซึ่งกันและกัน
โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาอุดหนุนป้าคำใสค่ะ
ค่ะ
อุดหนุนป้าคำใสค่ะ คนละชุดสองชุดจ้า
โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ
7 มื้อได้7 มื้อนะ199อันนี้นะหมัก15 วันนะ299ลดเหลือ200
โน่นแม่คำใสก็บอกแล้วนะว่าลดเหลือเท่าไหร่นะคะ
ได้เสื้อเกี่ยวกาได้
กินเขียวเสื้อเขียวเอา
แม่มาลำสวยๆเนาะเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโชคมีลาภจะมาใหม่ค่ะ
เหรอคะ
ไม่มีก็มาค่ะ
อือฮะ
เออ ใจรัก
ตอนนี้ก็เต็มร้านแม่คำใสแล้วนะคะ
จ้า นี่เป็นร้านแม่คำใสมาอุดหนุนแม่คำใสค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยแม่คำใส
พี่ เอเชียมาอุดหนุนนะคะ พี่เอเชียมาก็มาอุดหนุนป้าคำใสนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องอาญา
เข้ามาอุดหนุนหมดแล้วค่ะ
ฝาก คิดถึงน้องอาญาเด้อเออกับน้องอัน อีหยังเกาะ
น้องเอเชีย
อันบ่น้องลูกสาวอาญาน่ะแม่น้องอีหยัง กำลังสียางหัดยางค่ะแม่ น้องอีหยังเนาะลืมซื้อและล่ะ
ทางนู้นก็จะลำทางนี้ก็ซื้อผ้านะคะ FC นะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้จะไปเที่ยวไหนต่อคะนี่
ยังไม่รู้เลย
ไปเที่ยวต่อไหมแม่
ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
ก่อนนะคะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้ยูทูบเบอร์มันมันมันวันที่ 1
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
จ้า สาธุ สาธุ
จะไปไหนต่อคะนี่
จะไปแวะไปเรื่อยๆ
อ๋อไปเรื่อยๆเนาะสายบุญเนาะ
เอ๊ะ
ค่ะกลับก่อนนะคะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ คำที่เพิ่นขอพรเมื่อกี้ฟังแล้วขนลุกเลยนะแม่โอ้โหฟังแล้วก็ขนลุกขนพองเลยนะ
เหรอ อ๋อเดี๋ยวโอกาสหน้า
ค่ะ
มาใหม่ค่ะ
ค่ะแม่
มีโชคมีลาภมาใหม่ค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นอันไปเลยธนาคาร ขาโก้ยก็คนนึงนะ ส่งขาโก้ย
ได้คนละชุดสองชุดกลับไปแล้วนะคะนี่
เขาเอาไปจับสิ น้อย เอาจับสิ่งไหนคุณนะสบายบ้านมีสิ่งเลย ไล่อันนั้นไล่อันนี้
เสื้อสีนู่นน่ะสีในหุ่นสีฟ้าก็สวยนะคะ
ยากเขาแล้วเขา เก่ง เขาเอา
ในหุ่นก็สวยค่ะ
ได้ค่ะ โอ้ยอย่าเว้าเพิ่นเพิ่นให้เอาได้อย่าเว้าแม่มันเอากอง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็รถตู้มาหนึ่งคันนะคะที่มาจากพนานิคมนะคะ ทัวร์มาจากพนานิคมทางโน้นก็จะมีลำนะคะ FC นะคะฝั่งโน้นก็เตรียมตัวลำนะคะหนึ่ง เตรียมตัวลำชุดสีม่วงเก้านางรำนะคะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวลำนะคะ FC นะคะ